สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานาถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวนะช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆนะคะแต่บางครั้งเสนอเมนูเรียกน้ำลายน้ำย่อยกันนะจ๊ะนะ โดยการที่เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของสอขอนแก่นนะจ๊ะเป็นยอบิ๊กไบท์นะจ๊ะทุกคน นะเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะว่ายอบิ๊กไบท์ของสอขอนแก่นเราสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาดู วัตถุดิบกันนะจ๊ะเราจะได้รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงของเมนูที่เราจะทำวันนี้นะจ๊ะ ใครๆก็รู้ว่านี่มันคือเครื่องของยำนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพระเอกของเมนูนี้ก่อนนะคะก็คือยอบิ๊กไบท์จากสอขอนแก่นนะจ๊ะ นะยอบิ๊กไบท์น้ำหนักสุทธินะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะเป็นหมูยอ ผสมไก่นะคะ อันนี้เนื้อหนามากนะทุกคน นะ อันนี้ประกอบไปด้วยนะเนื้อหมู เนื้อหมูนะคะทุกคน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื้อไก่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่องปรุงรส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็วิธีการทานก็คือเอาไปทอด หรือเอาไปเวฟก็ได้นะคะแต่ว่าในนี้ก็สุกมาแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราจะ เอาไปอุ่นด้วยกันเอาไปทอดหรือไปเวฟนะคะแล้วก็มาทานเล่นๆได้เลยนะคะหรือจะเอามาประยุกต์แบบที่พี่นานาทานก็ได้นะคะอันนี้ก็มีเครื่องหมายการค้าแล้วเรียบร้อยนะมีอย.อร่อยนะคะอย.เลขที่นี้นะคะทุกคน นะ อย.แปลว่า อร่อยนะคะไม่ใช่อาหารและยานะคะได้รับการการันตีจากองค์การอาหารและยาแล้วนะจ๊ะ นะว่าทานได้ปลอดภัยนะจ๊ะทุกคน นะแล้วเราก็มาดูส่วนผสมอื่นๆกันนะคะส่วนผสมอื่นๆนะคะก็จะมี เครื่องยำก็จะมีนะคะพริกขี้หนูนะคะอันดับแรกเลยมะนาวอันนี้พี่นาใช้ผักขึ้นช่ายนะคะชอบนะชอบกินของผักขึ้นช่าย น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ ผงชูรสนะคะ ยี่ห้อนู้นนะที่เราเห็นอยู่นะคะ อายิโนะโมโตะ อันนี้เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เอ่อ ส่วนนี้เป็นหอมแดงนะทุกคน ใครมีหอมแขกใช้หอมแขก ใครมีหอมใหญ่ใช้หอมใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็จริงๆแล้วก็จะซื้อมะเขือเทศด้วยนะคะ แต่ลืมจำได้ว่าที่บ้านมีแต่มาดูแล้วไม่มีนะคะ แล้วก็หอมใหญ่อย่างเงี้ยก็คิดว่าที่บ้านมีแต่มาดูแล้วก็ไม่มีนะคะ แต่เราก็ประยุกต์ในสิ่งที่มีนะ เรามีหอมแดง ใช้หอมแดงแทนได้นะคะ แล้วก็อันนี้กุ้งแห้งนะคะทุกคน เวลาซื้อกุ้งแห้งมานี่ เอ่อ ไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีกุ้งนี่ก็จะมีเศษฝุ่นเศษอะไรอยู่หรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเค็มไปนะคะ อันนี้พี่นานาก็เลยไปลวกน้ำร้อนมาแล้วนะจ๊ะ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะจ๊ะ สองช้อนโต๊ะด้วยกัน อันนี้จับเนื้อกระเทียมเข้าไปด้วยนะคะ หนึ่งหัวนะคะ เดี๋ยวนี้เมนูนี้ก็มีส่วนผสมแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปยำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ยอบิ๊กไบท์ของสอขอนแก่นนะจ๊ะ แค่สองอันนะ อีก อีกหนึ่ง หนึ่งชิ้นเราจะเอาไว้ทำเมนูอื่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะ ยอบิ๊กไบท์อร่อยเด้งเต็มคำกันนะจ๊ะ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมนะคะ ของสอขอนแก่นนะจ๊ะทุกคน ชิ้นละ ยี่สิบห้าบาทนะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านนะคะ อ่านะ มีที่ฉีกซองให้ด้วยนะคะทุกคน ฉีกง่ายสะดวกนะจ๊ะ ว้าว ดูนะคะ ยอบิ๊กไบท์ของเขานะ ใหญ่จริงๆ ชิ้นใหญ่มาก กลิ่นหอมมากนะทุกคน เดี๋ยวนี้เรามาหั่นเตรียมยำกันนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ นี่น่าจะหั่นแบบนี้เลยนะคะ ผ่าครึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ หั่นไม่ต้องบางมากนะทุกคน เวลากัดเข้าไปให้ ให้ลิ้มรสชาติของยอบิ๊กไบท์เต็มๆนะ ประมาณอ่า ประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้อยู่คนเดียวทานน้อยนะคะ ยำแค่นี้พอนะ อ่านะ แล้วก็เราก็มาเตรียมยำกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากนะ เทน้ำปลาลงไปในกระมัง อ่า หลังจากเทน้ำปลาลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปได้เลยนะคะ ในอ่าง อ่างชามผสมของเรา แล้วก็บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะคะทุกคน หอมแดงนะ อย่างที่บอกนะ ใครมีหอมแขกใช้หอมแขกนะคะ ใครมีหอมใหญ่ใช้หอมใหญ่ค่ะ หอมแดงก็ใส่ประมาณ สี่ห้า หัวนะคะ หรือตามชอบได้เลย เสร็จแล้วก็ พริกนะจ๊ะ พริกขี้หนูอันนี้นับดูได้ประมาณ สิบเจ็ดเม็ดนะจ๊ะ ขี้หนูสวน สิบห้า เม็ด แล้วก็พริกจินดาแดงใส่ไปสองเม็ดนะจ๊ะ ใครไม่ทานเผ็ดก็ใส่ได้น้อยกว่านี้นะจ๊ะ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะคะ อันนี้มัน ตั้งกล้องถ่ายเองเนาะ มุมกล้องอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ อุปกรณ์เท่าที่มีเนาะทุกคนนะ ยูทูบเบอร์ที่ยัง ไม่ เอ่อ โด่งดังมากมายนะ อุปกรณ์มันก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็ใส่มะนาวลงไปเลยนะจ๊ะ มะนาวใส่หนึ่งลูกนะจ๊ะ เพราะว่าเรามีน้ำกระเทียมดองแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูอีกที ถ้าไม่เปรี้ยวก็เพิ่มได้ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ พอประมาณนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ กลิ่นหอมยั่วยวนมากมาย ชิมรสก่อนนะจ๊ะ เอ่อเมื่อกี้แล้วก็มะนาวลูกครึ่งนะคะ เพิ่มมะนาวกับ น้ำน้ำปลาไปนิดนึงเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ ชูรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ใส่ไป เสร็จแล้วก็ นำ นะฮะยอบิ๊กไบท์ของเราใส่ไปได้เลยนะจ๊ะ ยอบิ๊กไบท์นะน่ากินขนาดนี้นะจ๊ะทุกคนไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะจ๊ะหย่อนลงไปเลย ก็ใส่ยอบิ๊กไบท์ลงไปเลยนะจ๊ะ น่ารับประทานมากนะทุกคน ชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ perfect นะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ ผักขึ้นช่ายลงไปเลยนะจ๊ะ เทเลยนะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เท่าเข้ากันนะคะ ว้าวว้าวว้าว ยำยอบิ๊กไบท์นะคะ จากส.ขอนแก่นนะจ๊ะ สุดยอดความน่ารับประทานนะจ๊ะ ไปซื้อไปหากันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ใกล้บ้านท่านชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะ จริงแล้วหนึ่งชิ้นก็สามารถยำได้หนึ่งจานนะ หรือจะทานเล่นๆก็ได้นะ อิ่มจริงๆและอร่อยจริงด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้โม้นะ เสร็จแล้วนะ ให้ทำการตักใส่จานได้เลยแล้วนะคะสำหรับยำยอบิ๊กไบท์ของส.ขอนแก่นนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานกันเลยนะจ๊ะ ว้าว ให้ชมภาพกันใกล้ๆเลยนะคะ ถึงความน่ารับประทาน ว้าว น่าทานมากนะคะทุกคน นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อไปรับประทานนะคะ ก็ไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาใกล้บ้านท่านได้นะคะ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ อร่อยคุ้มเวอร์นะคะทุกคน นะ เดี๋ยวจะมารับประทานให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะ